ปั๊ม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 ใช่ไหม ซึ่งเวลาเคาะมันก็ มันจะไปแบบนั้นแล้วเบสมันก็จะไปตามจังหวะนั้นเลยก็คือ เห็นไหมตบตบ ตบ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 โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับรูปนี้เราฝึก ในเรื่องของสัดส่วนให้แม่นก่อนก็คือแบบนี้ ใช่ไหม ทีนี้พอเราจะใส่เคาะเข้าไปอย่างที่ผมบอกเราจะไม่ได้ว่ามันไปพร้อมกับจังหวะของเบสก็คือจริงๆแล้วมันเป็นรากฐานจังหวะของมันก็คือตุบ เห็นไหม ตุบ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 ซึ่งมันพร้อมกับเบสมันพร้อมกับเบสเลยอย่างงี้ตุบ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 เห็นไหมมันพร้อมกันเลยถ้าเราไม่เดินแบบนั้นเราเดินตรงนี้ ก็เหมือนกัน งี้จังหวะที่หนึ่งแบบนี้ เราจะ จังหวะที่หนึ่งเราอาจจะหมายถึงว่าถ้าตอนเราเริ่มเล่นเราเริ่มเล่นเลยใช่ไหมเราไม่ต้องเคาะก่อนเพราะรู้สึกว่ามัน จะติดขัดอยู่แต่ถ้าพอเราเล่นไปห้องถัดไปแล้วไม่มีปัญหาแล้วเราเริ่มเคาะได้เลยใช่ไหมมันเป็นลักษณะนี้ เห็นนะ มันไปเคาะในตัวที่สอง แบบนี้ เห็นไหม ตัวแรก ทีนี้ อีกทีหนึ่ง อันนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้เราต้องฝึกลูกนี้ด้วยนะ มันเหมือนกับเรา ขยุ้มอะไรแบบนี้แต่ตรงนี้ นะ โอเคถ้าเราเกาสาย เบสสายที่6เนี่ยจังหวะที่1เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ย นิ้วนางเนี่ยมันจะมาพักตรงนี้ของมันเองในตัวเลยจังหวะที่1นี้ นะ มันก็เหมือนการเคาะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มันมาแค่ตรงนี้ นะมันไว้ค้ำยัน อย่าลืมนะครับถ้าเราเล่นสายบนเนี่ยในจังหวะที่1เลยเนี่ยใช่ไหมหมายถึงว่าคอร์ดแรกอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะติดเพราะว่า มือที่เราจะเกาตรงเนี้ย นะ มันออกไปอยู่ไกล ทีนี้มันจะเคาะไม่ได้มันจะไม่ให้ความคล่องตัวเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเล่นเบสในสายนี้สายที่3สายที่4อย่างนี้ เราจะเคาะง่ายหน่อยนะ แต่ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับเล่นแบบนี้ เห็นไหม ถ้าผมเล่นสายบนมันจะ นิ้วมันจะเป็นโดยอัตโนมัติมันจะมาอยู่แถวนี้ พอไปตัวนี้มันจะลงของมันไปเองนึกออกไหม จะช้าอย่างนี้ โอเคข้อแบบนี้ โอเคทีนี้ ผมจะเล่นเวียนเป็นคอร์ดให้สัก3คอร์ดให้เป็นแนวทางที่เราจะไปฝึกเล่นนะครับเราก็ไปฝึกกันเอาเองนะครับ จะวางอันนี้ E minor อย่าลืมนะตรงนี้เป็น F sharp minor แต่ว่าผมใช้ capo ก็เลยต้องจับเป็นรูป E minor เพื่อที่จะเล่นตรงนี้ โอเค คอร์ดนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ B7 โอเค แบบนี้ โอเคเอาไว้ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีฝึกก็อย่างที่ผมบอกนะครับเราไปแยกย่อยฝึกเอาถ้า A minor ถ้าเราจำจังหวะเบสได้ใช่ไหมอย่างจังหวะหลักได้อย่างที่ผมบอกถ้า A minor เราก็งี้ตุ้ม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 เราจะแบบนี้ก็ได้ถ้าเราจะ ไม่อยากจะวิ่งนิ้วใช่ไหมเราแค่นี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1สามารถที่จะฝึกไปตีคอร์ดแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมอย่าง E minor ปั๊ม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  เราจะใช้แค่สองสายก็ได้แบบนี้ นะก็คือ ตุ้ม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 ใช่ไหมแบบนี้ก็ได้ นะ ถ้าเราจะเล่น เบสแค่สองสายแบบนี้ก็ได้ดูจะง่ายกว่าเหมือนกัน <laughs> นะอีกทีแบบนี้ นะ อีกทีหนึ่ง นะสำหรับอันนี้ก็อันนี้ ก็คือเอาเคล็ดลับให้จำง่ายๆเลยใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เราถ้าลักษณะนี้เราจำเสียงเบสแบบนี้ นะ แค่นั้นนะครับทีนี้ส่วนที่เหลือข้างในก็คือเป็นการเกาอย่างที่ผมได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพลงเนี้ย เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะใช้ cover กับเพลงก็หลายๆเพลงอย่างมานูเชาเราก็ cover ได้ใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหมเวลาผมเล่นจะไปลักษณะนี้ อย่างที่เล่นไปอย่างที่เอามาบอกก็คือคอร์ดในเพลงนี้เลย แล้วก็ขึ้นร้องทีนี้เห็นไหมเราสามารถที่จะมา cover ได้ทีนี้เพลงเนี้ยพอตอนหลังมันจะเล่นค่อนข้างที่จะ ฮุกหน่อยใช่ไหมจะเป็นเร็วขึ้นเงี้ย เราเล่นแบบนี้ก่อน Solo voy con mi pena, sola va mi condena, correr es mi destino para burlar perdido en corazón de la clan de Babilón, me dicen pono llevar papel pa una ciudad de norte. Mi vida la de que entre Chiuti y Chibanta, soy una raya del mar, fantasma ciudad. Mi vida va prohibida, soledad. ขนาดมีเนื้อร้องให้ดูแล้ว <laughs> ยังหลงเลยเพราะไม่ได้ร้องมาสนานนะครับอาจจะร้องผิดไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยผมแค่เลือกไม้ดูใช่ไหมอันนั้นเวลาเราเลือกเล่นแบบเบาๆใช่ไหมแต่พอเราจะสนุกขึ้นอย่างช่วงหลังเพลงเนี้ย Solo voy con mi pena, sola va mi condena, para para pa pa, para para pa pa, para pa para pa, para pa para pa, para pa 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 pa. เราไปประยุกต์ใช้ได้นะครับโอเคไปซะยาวเลย <laughs> ต้องขอไปด้วยนะครับจริงๆกะจะร้องให้ฟังแต่พอร้องไปแล้วไม่ได้ร้องมานานๆอ่านไม่ค่อยคล่องด้วย เราไม่ได้เล่นนานๆนะครับผมจะไม่จำทั้งหมดเพราะว่าเพลงมันเยอะ โอเคทีนี้ อีกอย่างหนึ่งในจังหวะนี้ใช่ไหม อย่างเพลงที่มันร้องว่า All of You เปล่า มันใช้จังหวะเดียวกันเลยเนี่ยเรามาสามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพูดนิดนึง ก่อนที่จะเล่นตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราไม่ต้องเคาะก็ได้เราแค่เกาอย่างเดียวก็ได้แล้วหรือเราจะเคาะก็ได้หรือเราจะเอามาใช้ผสมกันในช่วงเพลงที่เราเล่นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ผมร้องให้ฟังนิดเดียวพอนะ เอามายกตัวอย่างให้ดูว่าเราไป cover ได้ไงบ้างสำหรับจังหวะแบบนี้ What would I do without you, smart mouth? Showing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? Your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me. I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. เอาแค่นี้พอ <laughs> อารมณ์ค้างเพราะอยากจะร้องต่อนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าร้องเพลงแล้วไม่ได้ร้องแบบสุดๆไม่ได้เต็มเสียงไม่ได้ใส่อารมณ์เต็มๆแล้วมันจะร้องไม่ได้อารมณ์นะครับอีกอย่างที่ผมอยู่มันจะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับเดี๋ยวเสียงจะไปรบกวนคนอื่นบางทีเขาอาจจะมีธุระจำเป็นอยู่เรา <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยว่างๆผมก็ทำเป็นคลิปมาให้ฟังก็ได้นะครับทีนี้เห็นไหมวิธีที่ผมบอกไปมันเอามาใช้ได้นะครับเพลงนี้ในต้นฉบับจริงๆเขาจะเล่นเปียโนใช่ไหม ซึ่งจังหวะมันก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกันที่ผมสังเกตดูผมก็เลยเลือกเอามาเล่นประจำเหมือนกันนะครับมันเป็นโทนเดียวกันไงโทนจังหวะเดียวกันเราสามารถที่จะ ซึ่งเพลงเนี้ย เดี๋ยวมันยังมีอีกสำหรับรูปแบบนี้เดี๋ยวผมก็เอามาฝากวันหลังมันยังมีวิธีเกาถ้าให้เราเล่นแบบ โอเคอย่างผมเล่นสมมุติให้ดูตรงท่อนนี้นะ ตอนแรกเราเล่นธรรมดาแบบนี้ แต่พอมาท่อนที่เราจะเปลี่ยนอย่างผมจะเปลี่ยนลูกเล่นเนี่ย You are my end and my beginning, even when I lose some winning. เห็นนะลูกเล่นพวกนี้วิธีเกาพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยเอามาฝากมันจะช่วยเราได้เยอะมันจะทำให้เพลงมีสีสันใช่ไหมหรือเราจะเล่นตรงนี้ You're my end and my beginning, even when I lose some winning. เห็นนะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับมันจะทำให้เรามีสีสันเวลาเล่นแต่ว่าเราต้องฝึกทั้งสองอย่างมาให้คล่องก่อนฝึกร้องฝึกเล่นด้วยกันกับการร้องแล้วก็ฝึกใส่ลูกเล่นเห็นไหมอย่างถ้าผมใส่ธรรมดาก่อน เดี๋ยวผมร้องเบาๆพอนะ Cause all of me, love all of you. Love your curves and all your races, all your perfect imperfections. Give you all to me, give my all to you. You my end and my beginning, even when I lose some meaning.
หรือจะใช้ A minor แล้วก็มาดีตรงนี้ You're my end and my beginning even when I lose some meaning You're my end and my beginning even when I lose some meaning นะอย่างลักษณะนี้เพลงนี้ผมก็ใช้ประมาณนี้ ถ้าเป็นการเกาลักษณะนี้ผมจะใช้หลาย ๆ เพลง คือเราเกาไปด้วยเราโซโล่ไปด้วยเราใส่เมโลดี้เสริมเพลงเข้าไปด้วยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะออกก็ออกได้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่จะมาแนะนำกันวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ทีนี้วกไปถึงเรื่องในคอร์สสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนๆอยากให้ผมสอนในเรื่องของเทคนิคเบื้องต้นกีตาร์ฟลาเมงโกใช่ไหม อันเนี้ย เพื่อนๆไปดูในเพจเนี่ย จะมีเยอะมีเยอะเลยสำหรับเทคนิคพื้นฐานของกีตาร์ฟลาเมงโกที่ผมทำไว้นะครับ แต่ถ้าอยากจะแบบเจาะลึกโดยตรงเลย อยากจะเหมือนกับ มีคนคอยแนะนำเนี่ยเหมือนคนมีคนบอกมันจะง่ายกว่า หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็มีเป็นคอร์สเป็น 7 เทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโกอยู่นะครับ มันมีทั้งหมด 7 เทคนิค แต่มันก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบเทคนิคอะไรนะครับ ถ้าเป็นรวมทั้งคอร์สเลยเนี่ย มันก็เป็น 7 เทคนิคใช่ไหมโอเค ทีนี้ใครชื่นชอบยังไง ติดต่อมาผมโดยตรงทาง inbox ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะติดต่อกลับไปนะครับ จริงๆ แล้วมันรายละเอียดมันไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ผมเองก็เคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งก่อนหน้านี้ มันก็เป็นแค่เรื่องของเทคนิคนะครับ แต่ว่าบางคนไม่ได้ชอบที่จะฝึกทั้งหมดใช่ไหมแค่2-3เทคนิคหรือ 2 เทคนิค หรือเทคนิคเดียวที่ชอบ อย่างเช่น อยากโซโล่ด้วยนิ้วชี้เงี้ยใช่ไหมหรือแบบอยากเล่นแบบนี้ เคาะแสลงเลย <laughs> เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าอยากจะเจาะลึกอยากจะเอาจริงยังไงก็ติดต่อมาผมโดยตรงนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่สละเวลาเข้ามานะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการฝึกกีตาร์การร่ำร้องเพลงนะครับให้เราได้ผ่อนคลายนะหลังเลิกงานอะไรก็ว่าไปมีกีตาร์เป็นเพื่อนคู่ใจนะครับ มันช่วยเราได้เสียงดนตรีนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวันถัดไปครับ สวัสดีครับ